ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเออีกครั้งนะคะ ในเพจ Honda Used Car by Sale เอค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอจะมารีวิวนะคะ รถ Honda Jazz นะคะ โฉม จี เค นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว V plus นะคะ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถสวยแล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแล้วก็ไมล์น้อยด้วย ไมล์วิ่งไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคานะคะพิเศษอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าราคาค่อนข้างถูกมากเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยมีเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทางโชว์รูมจะมีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอจะพาลูกค้านะคะมาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ทางโชว์รูมนะคะ ได้มีการนำรถเนี่ยมาตรวจเช็คนะคะ ทำความสะอาด เก็บรอยขีดข่วนนะคะ ให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็คือสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ รถจะสวยเลยค่ะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ยังไงลูกค้าสนใจก็รีบเข้ามาดูนิดนึงนะคะเพราะตัวนี้จะเป็นตัว V plus เนี่ย ก็จะมีหน้าจอสัมผัสให้นะคะ รุ่นนี้ลูกค้าค่อนข้างหากันเยอะเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ด้ายแดง ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ รถห้าประตูเบาะหลังนี่ก็สามารถปรับพับได้นะคะ แบบราบไปเลย เผื่อว่าลูกค้าต้องการเก็บของนะคะ ก็จะพับแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ นี้ภายในนะคะ ทางโชว์รูมเองมีการเก็บงานทำความสะอาดนะคะ เบาะให้เรียบร้อยนะคะ เบาะก็ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยยับเลยนะคะ ร่องรอย รอยขีดข่วน อันนี้ถือว่าน้อยมากๆ แล้วก็รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว V plus นะคะ ก็จะมีหน้าจอสัมผัสให้นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งนะคะ ไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านคนขับนะคะ สภาพนี้ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะคะ เลขไมล์ค่ะ คันนี้ก็จะวิ่งไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง กิโล การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเอเนี่ยเป็นศูนย์โชว์รูม Honda ก็สามารถพาลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้ ปุ่มต่างๆนะคะ หน้าจอสัมผัส นะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้ก็จะมีระบบ Push Start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ค่ะ ก็จะมีกล้องหลังให้นะคะ รุ่นนี้ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอพาชมรถแล้วนะคะ รถสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รีบติดต่อเอนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ ของเอจะเป็นศูนย์โชว์รูม Honda เลยค่ะ ก็จะมีแผนกรถมือสองขายด้วยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยหารถมือสองนะคะ ที่โชว์รูมเนี่ยมีการคัดรถมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว รถจมน้ำชนหนักนะคะ น้ำท่วมลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ของทางโชว์รูมจะไม่มีรถพวกประวัติไม่ดีมาขายให้กับลูกค้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เอกขออารีวิวเท่านี้ก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ